สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่NITED Podcast รายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปเปิด โลกกว้างในทุกมิติ วันนี้ขอเสนอเรื่องได้ยินเหมือนกัน แต่แปลไม่เหมือนกัน เราจะพาคุณไปสำรวจภาษาไทยที่บางครั้งก็ทำให้เราปวดหัวเล่นๆกันครับ
พอเดาออกเลยค่ะว่ามันทำให้ปวดหัวยังไงเพราะแค่ฟังหัวข้อวันนี้แบมก็งงแล้วค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ประโยคกำกวมกันครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้น้องม.6 คนไหนจะสอบเข้ามหาลัยต้องฟังไว้เลยจริง
งั้นแบมว่ามันสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
ๆ ใช่ครับ เคยไหมครับที่ได้ยินประโยคเดียวกัน แต่กลับเข้าใจความหมายไม่ตรงกัน หรือบางทีก็ตีความได้หลายแบบจนไม่รู้ว่าคนพูดจริง ๆ อยากสื่ออะไรกันแน่
งั้นแปลว่าคำกำกวมไม่ได้อยู่แค่ในข้อสอบของน้องม.6 แต่ยังอยู่ในชีวิตประจำวันของเราด้วยหรอคะ
ใช่แล้วครับ เพราะประโยคกำกวมเป็นหนึ่งในข้อบกพร่องในการใช้ภาษาไทยเลยทีเดียว และที่สำคัญกว่านั้นคือคำกำกวมมีหลายประเภทด้วยนะครับ
วันนี้เราคงต้องช่วยไขข้อข้องใจให้คุณผู้ฟังทุกคนแล้วค่ะ ว่าประโยคกำกวมมันเกิดได้ยังไงบ้าง แล้วมีกี่ประเภทกันแน่
หลักๆ เลยคือมันเกิดจาก 2 สาเหตุใหญ่ๆครับ สาเหตุแรกคือประโยคกำกวมที่เกิดจากการวางส่วนขยาย
ดำฟังแล้วยังนึกไม่ค่อยออกเลยค่ะ
งั้นเราลองมาขายความหมายประโยคนี้ดูไหมครับว่าเป็นประโยคกำกวมยังไง
ได้เลยค่ะ แบบอยากเข้าใจเหมือนกัน
งั้นมาเริ่มกันที่ช้างเหยียบแก้วแตก ทุกคนตีความว่ายังไงกันครับ
ถ้าแบบได้ยินประโยคนี้เนี่ยนะ ก็คงคิดว่าช้างไปเหยียบแก้ว แล้วจนทำให้แก้วแตกไงคะ
ถูกต้องครับนั่นคือความหมายแรกที่ตีความได้ แต่ประโยคนี้ยังสามารถตีความได้อีกความหมายหนึ่งนั่นคือ ช้างไปเหยียบแก้วที่มันแตกอยู่แล้วครับ
เป็นแบบนั้นได้จริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วเป็นเพราะอะไรคะที่ทำให้แปลได้หลายแบบ
เพราะคำว่าแตกเนี่ยเป็นส่วนขยายที่สามารถขยายได้ 2 ตำแหน่งครับ หากคำว่าแตกไปขยายคำกริยาคือคำว่าเหยียบ ประโยคนี้จะหมายความว่าช้างทำให้แก้วแตก แต่ถ้าคำว่าแตกไปขยายกรรมคือคำว่าแก้ว ประโยคนี้จะหมายความว่า ช้างไปเหยียบแก้วที่มันแตกอยู่แล้ว นั่นเองครับ เริ่มสนุกกันแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้ทั้งสนุกและก็งงเลยค่ะ เพิ่งรู้ว่าแค่คำว่าแตกเนี่ยก็ทำให้ประโยคซับซ้อนได้ขนาดนี้ แล้วสาเหตุที่สองล่ะค่ะคืออะไร
สาเหตุที่ 2 คือ ประโยคกำกวมที่เกิดจากคำพ้องรูปพ้องเสียงครับ อันนี้ก็เจอได้บ่อยๆในชีวิตประจำวันเลยนะครับ
ลองยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังดีไหมคะ
ดีครับ งั้นอย่างเช่น เธอจะไปเลยเหรอ
อันนี้ง่ายเลย เธอจะไปเลยเหรอ ก็คือเธอจะไปตอนนี้เลยเหรอ ไม่รอแล้วเหรอ ไงคะ
ถูกต้องครับมันคือความหมายหนึ่ง แต่เลยในประโยคนี้ยังสามารถหมายถึงชื่อจังหวัดเลยได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีความหมายว่า เธอจะไปจังหวัดเลยนั่นเอง
จริงด้วยค่ะ ถ้าพูดเฉยๆ โดยไม่มีบริบทก็อาจจะเข้าใจผิดได้ง่าย ๆ เลยนะเนี่ย
ถ้าอันนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจ งั้นเรามาชวนน้องๆม.6 ที่จะสอบปีนี้ ถ่ายประโยคกำกวมของข้อสอบปีก่อนกันดูดีไหมครับ
แบมว่าดีเลยค่ะ น้องๆ เจือจะได้ไม่งงกันด้วย
อย่างประโยค งานแต่งงานจัดขึ้นเมื่อวันจันทร์ มีแขกมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก คุณแบมกับน้องๆ ตีความว่ายังไงกันครับ
ก็น่าจะเป็นงานจัดขึ้นวันจันทร์ และมีคนมาร่วมงานเยอะใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่คุณแบมกับน้องๆ น่าจะนึกไม่ถึงกันแน่ๆว่าคำว่าแขกอาจจะหมายถึงผู้ที่มาร่วมงาน ผู้มาหาหรือหมายถึงคำเรียกของชาวอินเดียได้อีกด้วยครับ
ว้าว แบมคาดไม่ถึงจริง ๆ ด้วยค่ะ น้องๆ ก็คงเหมือนกัน แต่ถือว่าประโยคกำกวมนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังจริง ๆ ทั้งในการสื่อสารทั่วไปและในการสอบเลยนะคะ
ใช่ครับ ถ้าเราสื่อสารไม่ชัดเจน คู่ของต่อมาอาจจะเข้าใจคนละความหมายกับเราเลยก็ได้นะครับ
วันนี้ได้ความรู้เรื่องประโยคกำกวมไปเต็มๆเลยค่ะทำให้เราต้องกลับไปคิดใหม่เลยว่าจะสื่อสารยังไงให้ชัดเจนมากขึ้น
ยินดีมากครับ เราหวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ของเราในวันนี้ไม่มากก็น้อย อย่าลืมว่าการสื่อสารที่ชัดเจนเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ เพื่อลดความเข้าใจผิด
สำหรับวันนี้พอดแคสต์ได้ยินเหมือนกัน แต่แปลไม่เหมือนกัน และเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ